ไม่อยากเป็นฝ้าหน้าหมองคล้ำต้องดูคลิปนี้เลยค่ะคือจะบอกว่าทุกวันนี้นะคะประเทศไทยเราร้อนมากค่ะ แล้วเราต้องเจอทั้งรังสี ยู วี นะคะจากแสงแดดด้วยแล้วก็นี่ค่ะหน้าจอมือถือคือนี่ตัวดีเลยนะคะทำให้หน้าหมองคล้ำนี่เลยไฟสตูค่ะ แรงมากๆนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะทำให้เม็ดสีผิวของเราเนี่ยทำงานมากกว่าปกติค่ะ แล้วสิ่งที่จะตามมานะคะก็คือทำให้หน้าเราเนี่ยมีฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็หมองคล้ำนั่นเองค่ะบ้านเราตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก ไอ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะคะทำให้เราเนี่ยหน้าเป็นสิวแล้วก็เกิดความไม่มั่นใจค่ะ แต่แนะนำนี่เลยค่ะ ซูปเปอร์ซีเซรั่มนะคะจาก The Best ในเครือ อาร์ เอส Group ค่ะ
ตัวนี้นะคะถูกคิดค้นให้ช่วยจัดการปัญหาผิว ดูแลตั้งแต่ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ฟื้นบำรุงให้ผิวแข็งแรง และป้องกันฝ้าใหม่ด้วยการควบคุมการผลิตเม็ดสีผิว ด้วยสุดยอด สาม นวัตกรรมเอกสิทธิ์ของ The Beste นำโดย Triple-Locked C ที่ผสานวิตามินซี สาม ชนิด และเทคโนโลยีที่ล็อกคุณภาพของวิตามินซี ไม่ให้สูญสลายช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ยังมี บี บี แอล ที่ช่วยฟื้นฟูผิวให้ความชุ่มชื้น ปรับสมดุลผิวให้ผิวกลับมาแข็งแรง และลดการเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ต้นตอของการเกิดสิว พร้อมกับ MELA-Bright Peptide Microcapsule ที่ควบคุมการผลิตเม็ดสีผิว ทำให้ลดการหมองคล้ำ และเผยผิวใสให้เรากลับมามั่นใจอีกครั้ง
นะคะเราก็แต่งหน้าใสๆออกบ้านได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะทาได้เช้าเย็นเป็นประจำเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าระหว่างวันเนี่ยผิวเราแห้งนะคะ ก็เติมความชุ่มชื้นได้เลยสามารถทาทับเครื่องสำอางได้เลยค่ะ อ่อนโยนนะคะ คนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ใช้ได้ค่ะ ใช้เลยแล้วคุณจะหลงรักนะคะซูปเปอร์ซีเซรั่มจาก The Beste แน่นอนค่ะ